What is your name? Your name, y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 our name. Ovuvue vue vue, onye tue nwe vue, ugbem ugbem osas, vue vue vue, gbem osas.
ศพอยู่ไหนวะ
มากอยู่มาฟ้า ยังหาคูณไก่กันมาที่นี่
ชุบแล้วฝั่งนู้น
เราพร้อมหรือยัง
เปลี่ยนอันใหม่กันเอาตุ้งติ้งออกนะจังหวะนี้นะ
ถูกทิ้ง
แนวหอยปืนไหม
เกาะไอ้กูวะ เกาะฉันไหม
โอ้เสียงลมกับพ่อเสียงลม
ติรถมารถมา
เฮ้ยส่วนร่อนเครื่องร่อนไม่ใช่รถหรือบน
รถก็มีพี่ทางนี้
รถมีเหรอ
เออรถก็มี
มาเหลือมาเหลือมาเหลือ ไปชุบป่ะ ไม่ไปชุบยังไง ก่อน
เจ็บอัดจัดได้เจ็บจัด
เออ
เฮ้ย
เลย
ล่วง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 
เฮ้ย
โอ้ยกูโดนเครื่องบินเหรอ
เอ้าโดนโดนโดน เจ็บไหมเนี่ย
ไปใส่อีกแล้วไปใส่อีกแล้ว
เฮ้ยเจ็บจัดเจ็บจัดเจ็บจัด
โดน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 
ว่าผิดทางได้เลย
รักทุเรศจัด
มันลงปะ
ไม่ลงไม่ลง
ยังบินต่อยเหรอ
เออมันน่าจะบินเอารถว่ะ โหเฮียมันขับไปรถเลยพยายามขึ้นมาใหม่
นี่มีคนโดดสามแยกพี่ โดดร่มอยู่นะ
เห็นแล้วเห็นแล้วสองตัว เฮ้ยมันลงหลังเขาน่าจะมีของตรงนั้นแน่เลยหลังกินนะ
ศพมันอยู่ใส่วะไอ้โอ้เป็นตาหาไปเห็นดอกไอ้เหี้ย
แม่งกูหลงทาง
เสียงรถว่ะพี่เสียงรถว่ะ วุ่นวุ่นวุ่น มันสิข้ามสะพานหรือเปล่า
ไม่มันออกไปดู
ไอ้ยรถถังรถถัง
ตก
รถถังไปพูดแล้ว
ข้างหลังข้างหลังข้ามข้ามข้าม
รถถังสกินด้วยเฮีย
ไปแล้ว
นี่ เฮ้ยโอ้โหไม่กลัวตกรถเหรอวะ ได้เอ้ยมันโดนดักนะเอาไง
เอาเลยพี่
ได้
บ้านหลังนี้เต็มเลย บ้านเหลือง ออกมาละ เห็นกูเปล่าวะ
เอ้า
อ๋อ
โอเค
เดี๋ยวรู้เรื่อง
ดูเรื่อง เฮ้ย เข้าวะเข้าวะ เฮ้ยมันเห็นแล้วชิบหายแล้วเกือบหัวแตกเกือบตาย หลังคาวะเนี่ย
ไม่อยู่ตรงป้อมนะพี่ บ้านเหลืองเลย ป้อมเนี่ย
เฮ้ยนู่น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  มาเขียวก็มีนะ
เฮ้ย
โดดเด่นโดดเด่น
โอ้ยเฮียเอ้ยในบ้านหน้าต่างขวา
จะไม่โดนวะ เออไปดีกว่ามั้ง ไปดีกว่าเรา
บ้านนี้มันก็ดักอยู่นะบ้านเนี้ยบ้านมะเขียวเนี่ย
เราล้อริมไปได้อยู่นะ
ไปปะ มะเขียวมีนะฟิวระวัง
ยิงกูไม่ได้เลย
มาได้ปะน่ะ
ได้ได้
เอ้ากูขึ้นมาได้
ขึ้นได้ปะเฮ้ยขึ้นรถอยู่นี่ไหม
นี่เต็มไหม
เฮ้ยเฮีย
ไปเลยพี่ไปเลย
ไอสัตว์เอ้ยจมที่ตกน้ำไอสัตว์
เว้ย <laughs> มันมาปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปไปไป เพื่อนตกน้ำแล้ว
โอ้ย
ฟังปุ่นยิ่งไป
โอ้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ยหลบไม่ทัน
อย่าลาดของกูหมดเลย
โอ้ตายโห เอ้ยปล่อยน้อง
นิ่งไว้พี่นิ่งไว้
เอา
อยู่ไหนวะ
อยู่บ้านวะ
ไม่มันระเบิดแค่
รถจมน้ำ
โอ้รอบทิศเลยตอนนี้
ไม่โดน ฝั่งตรงข้ามมือ
วงมาแล้วอ่ะ
เย็นเข้าบ้านเจ็บอะ วงมาแล้ว
โอ้ยเอ้ยรถยางแตกอีก ห้องยางริมไปวะไอ้ยางริมนี่ไปอ่ะ
มันมีดักอยู่เลยมากสมเห็นว่า
เนี่ยสองตัวนั้นนะ
มุดน้ำไปแล้ว
อย่าลงเกิน
ไปไปมันเอาตัวน้ำอยู่มันเอาตัวในน้ำอยู่ได้อยู่
ฉีกขวาน้ำฉีกขวาน้ำ
คนเนินก็เรียนได้แล้วนี่คนเนินมันอ่ะ
เดี๋ยวฟิวหลังฟิว มันตามมึงมา
เครื่องร่อนมึงยังมาอีกเหรอไอ้เหี้ย ขอ reset ก่อนแล้วกันนะ เหี้ยเกาะก็แตกยาก็หมด
กูรอเดินละ
มียาให้มียาแบ่งให้
ชั่วโมง
ถนนมาวะน้องถนนมาวะ
ขึ้นเลย มาข้างหน้ากูเออ
เฮ้ยเหมือนมีคนมันมามั่วเพิ่มว่ะ
เฮีย
น็อกน็อก
กูล่วงกูล่วง
เดี๋ยวชูให้ชูเล่นเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
ไอ้พี่พื้นมันลื่นนะพี่
ไปแล้ว
หินนี้หินนี้
จุบกันปะ
คอยซ้ำมันไปแล้ว
เจ็บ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 
ตายตายตาย
สวยหมดเอายามาเอายามา
สวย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 
นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีไม่รู้อยู่ตรงไหนเมื่อกี้เนี่ยเสียงลั่นอยู่
เฮ้ยผมมีที่ซ่อมเกาะให้นะ
โอเค
โอเคโอเคซ่อมนะซ่อมนะ
อันเดียวหรืออันเดียว
เอามาเอามาขอซ่อมก่อนนะก่อนเล่าแล้วตอนนี้
เอา
เพราะกูแตกแล้วไอ้เหี้ย
มามามาวางวางวาง โอ้เย่
รถมันใช้ได้อยู่วะเก็บรถก่อน
ขอยาเลยดิยาสักอันสองอัน
นี่ยาดรอปไปข้างหลังอะตรงสโมกตรงฟิวอะสองก้อน
สมนี้เต็มเลย
สวย วิ่ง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 
มีรถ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 
สวย
โอเคพี่ แท็กซี่
แท็กซี่ขับ
ไปไหนต้องเนินนี้นะเนินนี้นะมันมักสี่นะค่อยเดินเอา
โอเคโอเค อย่างนี้ก็ได้
เหี้ยแต่ละตาทรหด
เฮ้ยได้ปะวะเดินได้ปะวะ
ได้ได้ตรงนี้
เนินข้างล่างดีกว่าไหมพี่เนินข้างล่างดีกว่า
ได้เนี่ยเนินนี้แหละเนินนี้แหละ
ได้ครับ
เดี๋ยว
โอเค
My God
ทางเลย ขวาก่อนดีกว่า ขวาบ้าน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 
ชม airdrop หน่อยดิ
เกาะเปลี่ยนปะวะ
คนเอาไปแล้วอ่ะ
โอเค
C4 ว่ะ ไอ้คอยพี่ขีบไว้
อย่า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 
คอนเทนต์ กำลังหลักสำคัญว่า
เฮ้ย น็อกน็อกน็อกเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนเกือบ
ครับนะ
คอยเนียนไปดักไหม
ระเบิดมันวะระเบิดมันวะ
ได้ หมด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  ตัวไกลนู่นตัวไกลตรงนู้นนู่นนู่น
วงเราวงเราวงเรา
เกี่ยวหัวกู
ต้นไม้นี่ใกล้สุดๆแล้วตัวหนึ่งมาเกี่ยวเนี่ย บ้านออกบ้านออก
อุ้ยเฮ้ยเอ้ย เร็ว
หมวกกูบ่มี
หายอย่างเอากูแม่งเลย
กูเปลี่ยนหาเถอะ จกหายดังดด
ขอบวกไปดิเฮีย เฮ้ยเอาตีล่างดูตีล่างเลยนะ
ไอ้ตีล่างมันจริง มันจะขึ้นอย่างทางไหนวะไม่เห็น
พูด
ไม่ตีบ้านเนี่ยตีบ้านเนี่ย บ้านล่างเนี่ย
มีหมดอะที่บ้านตอนนี้
เดินไปเอาทางนู้น
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งพี่ไป
น่าจะ
ตายแล้ว
หมดหมดหมด
บ้านหมดชัวร์นะ
เหลือม้าเขียวน็อกอยู่
เฮ้ยโอเค ม้าเขียวผมซ้ำไปเมื่อกี้มันตายเลยนะ
ใช่ ตายปะไม่ได้คิวใช่ไหม
ตายเลยไม่ได้คิวอะ
ฟรีฟรี
ตีข้างล่างมาไหนวะ ขับรถมาปะ ตีข้างล่างขับรถมาจอดตรงป้ายวะ
เยอะอย่าโดนกูนะ
ด้วยผมกำลังเดินให้ไปมั้ย
เออ สองตัวสองตัว เข้ามาได้แล้วสองตัว
หลังเนินนี่ไง
โอ้โห
โซนไหนพี่
สองตัวข้างหน้าเลยตรงม้าเขียวแถวนั้น
เจ็บแล้วในสโมก
สมมติเนี่ย
ป้ายสโมกเจ็บนะ
ล็อกสอง
เจ็ดเค
น่าจะมี AD ป่ะวะเห็นสองตัวเมื่อกี้นี้ โอเค จบ
หินนี้
ไม่ผมซ้ำตัวเดียวพี่
โอเค
ใช่จริงด้วย
มี AD ใช่ปะโอเค
ลองอีกลองอีก
ต้องอีก
มาเหลือง
โอเคหมดหมดหมด
โอเค
นั่งรออยู่เลยนั่งรออยู่เลย
เดี๋ยวต้องมาร์กเหลือง ข้างล่าง โอ้วงเราก็ต้องไปนี่หว่าเหี้ย
ลงไงวะเนี่ยลงทางฟิลได้ปะเนินนี้เล่นได้วะ
ในบ้านนี้สองตัวมาร์กเหลือง
เอ้ยแล้วมีรถนี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยรถมันโซยกัน
เอ้าพี่บอยอีกแล้ว อ่ะน็อกน็อกน็อกหลังหินนี่น็อก
พี่ไม่น็อกได้ไงวะเนี่ย
เซตสามวะ
มันลงรับเพื่อน
ตายแล้วตายแล้ว
มันปั๊มยามันปั๊มยา
ในบ้านตายยังมาร์คเหลือง
ยัง
ยัง
อุ้ยสะพานสะพานสะพาน
ยังยัง
หลังป้อมหลังป้อมหลังป้อม
พี่โป้อยู่ไหนวะ
จับไม่ทัน
มาร์คเหลืองเลยสองตัว
พี่ติด C4 หน่อยติด C4 หน่อยไอ้บอลบอลบอลนี่ใครเนี่ย
โบมี่โบมี่โบมี่ C4
นี่ C4 ไข่ C4 ไข่
จะเตียนมาโอเคโอเคโอเค
ไอ้ฟิวล็อกเป้าไว้เนี่ยไอ้
มาร์คเหลืองมาร์คเหลืองเอ้ยนี่นี่นี่
ไปน้อง
หินหินหิน
ไปน้องไป
ล็อกล็อกล็อก พี่เห็นตัวเดียวอ่ะ
เรียบร้อย เฮ้ยอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน โอ้โ
โอ้
<laughs> เอา
ย
ห
ไฟระเบิด
ไปไข่เรียนเรา
<laughs>
เดี๋ยวว่าไปไข่อ๋อ
มันหยัดเลย
เออ
โอ้ขอโทษขอโทษ
กูก็เบิ่งอยู่
โอ้ผิดพลาดเลย อ๋อ
แบบมาคอนเทนต์